สวัสดีค่ะเด็กๆ ยังจำเครื่องหมายเหล่านี้ได้อยู่หรือเปล่าคะ คุณครูแอนกำลังจะชวนเด็กๆทำอะไรนะ ลูกเห็นอะไรบ้างคะในนี้ มีเครื่องหมาย บวกกับเครื่องหมายเท่ากับนะคะ มีอยู่สองอย่างนะ เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายเท่ากับ เอ๊ะ จะมาทำอะไรกันนะ จะมาชวนเด็กๆบวกเลขนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการบวกเลขกันนะคะ เครื่องหมายนี้อ่านว่า บวก บวกบวกนะคะ ส่วนเครื่องหมายนี้อ่านว่าเท่ากับนะคะทอทอเมฆเท่ากบกับเท่ากับ การบวกจะต้องมีตัวเลขตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปนะคะ มาบวกกันสมมติอันนี้นะคะ นี่คือ ตึงๆมีเท่าไหร่คะ อุ้ยเด็กๆเก่งจังเลย ส่วนตัวนี้ล่ะคะ มีเท่าไหร่เอ่ย นี่มันจะอ่านว่า2บวก5เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีบางคนบอกได้แล้ว เท่ากับ7ครับคุณครู เท่ากับ7ค่ะคุณครู รู้ได้อย่างไร อ๋อ หนูนับใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรานับใหม่ก่อนสิคะ1 2 3 4 5 6 7อ้าว อีกทีนึงค่ะ1 2 3 4เรานับจากข้างบนก่อน5 6 7เลข7อย่างที่เพื่อนบอกจริงด้วยค่ะ เอาเลข7มาใส่ ถูกต้องเลยค่ะ เวลาอ่านเขาจะอ่านว่า2บวก5เท่ากับ7ถูกต้องนะคะ หรือวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งนะคะลูก เราจะใช้ นิ้วมือของเรา2นิ้วกับฝั่งนี้5นิ้วนะคะ แบบนี้นะคะ เอามานับรวมกัน1 2 3 4 5 6 แล้วก็7นี่นะคะ เท่ากับ7เหมือนอันนี้เลยนะคะ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะ ตัวนี้มี6 6บวกอะไรนะ นะคะ6มันจะบวกอะไรดีเอ่ย นี่เลยค่ะ6บวก3นะคะ อันนี้มันจะอ่านว่า ข้อนี้จะอ่านว่า6บวก3เท่ากับอะไรเราต้องมานับใช่ไหมคะช่วยกันนับค่ะ นับจากแถวบนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้เท่าไหร่คะ ได้9นะคะ นี่คือเลข9นะคะ ถ้ากลับหัวด้านมาแบบเนี้ย กลับหลังมาเงี้ย เป็นเลข6นะคะ แต่เลข9เราจะต้องเอาหัวขึ้นข้างบน แล้วก็หางลงมานะคะเวลาอ่านจานว่า6บวก3เท่ากับ9หรือวิธีคิดที่เด็กๆบอกว่าเด็กๆเคยคิดในใจใช่ไหมคะลูกเอาเลขที่มากกว่าไว้ในใจ6กับ3เลขอะไรมากกว่าคะเลข6เราก็เอา6ไว้ในใจเอามือจับที่หน้าอกของตัวเองบอกว่า6แล้วชูนิ้วมาเพิ่มอีก3นะคะ6แล้ว7 8 9เห็นไหมคะชูทีละนิ้วนะคะ6แล้ว7 8 9ใช่ไหมคะเราจะชู3แบบนี้ก็ได้ค่ะ7 8แล้วก็9ชูลงไปเลย9นะคะโอเค นี่เลยค่ะ นี่คือ5นะคะ บวกกับ บวกกับ นี่เลยค่ะอุ้ยง่ายมากเลยค่ะคุณครูง่ายมากเลยค่ะคุณครูเวลาอ่านจะอ่านว่า5บวก1เท่ากับอะไรเอ่ยมีบางคนตอบว่าเท่ากับ6ค่ะคุณครูแหมบางคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเท่ากับ6มันจริงหรือเปล่านะวิธีคิดเราจะคิดในใจแล้วนะ5กับ1อะไรมากกว่า5ใช่ไหมคะลูกพูดตามคุณครูนะเอา5ไว้ในใจ เก่งมากค่ะชูนิ้วมา1นิ้วยอดเยี่ยมค่ะนับต่อจาก5 5แล้ว6นี่ถูกต้องเลยใช่ไหมคะเป็น6ถูกต้องเลยใช่ไหมคะอีกทีค่ะอีกทีค่ะนี่คือ4เด็กๆทำตามคุณครูเลยก็ได้นะ บวก4ใช่ไหมคะ4บวก4ได้เท่าไหร่เอ่ยอ้าวตัวเลขไม่มีมากไม่มีน้อยเลยตัวเลขเป็นยังไงกันคะเท่ากันเราก็เอา4ไว้ในใจชูนิ้วมา4นิ้ว4แล้ว5 6 7และ8 4แล้ว5 6 7และ8ใช่ไหมคะเลข8เนาะเอาเลข8มาเอาเลข8มา นี่ เวลาอ่านนะคะก็จะอ่านว่า4บวก4เท่ากับ8นั่นเองค่ะพอหรือยังนะพอหรือยังนะ เดี๋ยวพอก่อนเนาะพอก่อนเนาะเด็กๆไปเตรียม อะไรนะคะสมุดกราฟนะเด็กๆเตรียมสมุดกราฟมารอคุณครูเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเขียนใส่สมุดกราฟแล้วฝึกคิดเลขเร็วกันค่ะคิดเลขในใจนะคะยอดเยี่ยมเลยนะคะเด็กๆได้สมุดมาแล้วนะคะเปิดหน้าต่อไปนะหน้าที่หนูเขียนไว้แล้วนะคะส่วนคุณครูนะคุณครูพับสมุดนะคะลูกมันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะค่ะวันนี้เราจะมาทำการบวกเลขนะคะก่อนจะขึ้นโจทย์บวกเลขเนี่ยค่ะเราจะต้องเขียนคำสั่งก่อนลูกเขียนตามคุณครูนะ หออาหา ลูกเขียนอย่างนี้นะคะหอหีบ สระอานะคะเขียนว่าหออาหาเห็นใช่ไหมคะลูก แล้วก็ หอผึ้ง ตึ๊ดนี้เลยนะคะ หอโอรอผลแบบนี้ค่ะคุณครูรอค่ะอ่านว่าหออาหาหอโอรอผล บอ อัว ก็บวกวันนี้เราจะทำกี่ข้อดีนะนี่ค่ะคุณครูรอนะคะหออาหารหอโอรอผลบวกบวกหาผลบวกนะคะวันนี้เราจะทำกี่ข้อดีนะคะเด็กๆเอาเป็นว่า5หรือ6ดีนะ บางคนบอกว่าเอา6เถอะคุณครูไปเขียน6ข้อแล้วกันนะคะข้อ1เราจะทำกันทั้งหมด6ข้อนะคะลูกเว้นมาช่องหนึ่งนะคะช่องข้างหน้านี้ค่ะ เขียนว่า2ค่ะเขียนเลข2ตามคุณครูเลยนะคะนับมา1 2 3นับมา3ช่องเขียนเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ2บวก1 2 3แล้วมาเขียนช่องที่4 2บวก4ทางนี้ใช่ไหมคะ1 2 3เขียนเครื่องหมายเท่ากับตรงกลางนี้1 2 3เราจะใส่คำตอบตรงนี้นะคะแบบนี้ค่ะเขียนโจทย์ไว้ก่อนนะคะเสร็จแล้วใช่ไหม2บวก4ต่อไปขึ้นข้อ2นะคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะข้อ2นะคะไม่ต้องนับแล้วนะลูกดูให้มันตรงกันนะคะคุณครูแอนอยากได้เลข5เมื่อกี้ได้ยินเพื่อนบอกว่าเอา5ครับคุณครูเห็นไหมคะ ไม่ต้องนับแล้วนะ5บวกอะไรดีคะ5บวก3แหมครูแอนได้ยินเสียงเพื่อนบอกมาว่า5บวก3นี่ เครื่องหมายเท่ากับตรงกันนะคะเห็นไหมคะแถวที่2ข้อที่2ไม่ต้องนับนะคะ ต่อไปข้อ3โอ้โหเด็กๆเขียนเร็วมากเลยเร็วกว่าคุณครูอีกรอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ6บวก เอาเป็น5ก็แล้วกันนะคะ6บวก5เนาะ นี่เท่ากับสังเกตนะคะคุณครูแอนเขียนเลข5เขียนลงมาก่อนลากลงแล้วก็โค้งแล้วค่อยไปเขียนหลังคานะคะ เลข4ก็เช่นกันลากเฉียงมาก่อนแล้วก็ ค่อยตัดลงมาเป็นเลข4นะคะข้อ4แล้วนะข้อ4แล้วนะเอาง่ายๆให้เด็กๆดีกว่า1บวกนี่ครูแอนได้ยินเสียงใครไม่รู้ค่ะพูดมาแบบเนี้ย เนี่ยอ่านว่าอะไรนะคะ1บวก8ใช่ใช่ใช่ครูแอนได้ยินเสียงเท่ากับต่อไปข้อ5ค่ะ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะใกล้จะถึงข้อ6แล้วนะเอาเขียนไม่ตรงค่ะ ข้อ5ได้ยินอีกแล้วใครไม่รู้บอกมาบอกแบบเนี้ย6บวก ใครไม่รู้ส่งเสียงมาให้คุณครูครูเลยได้ยิน6บวก3เป็นเสียงคนหล่อๆอีกข้อหนึ่งค่ะแต่นี้ได้ยินเสียงเพราะๆเสียงไพเราะเสียงสาวๆโอ้ ข้อ6เจอไหมนะ มาดูข้อ6ค่ะข้อ6นะ ข้อ6ได้ยินมาอย่างนี้ได้ยินมาแบบนี้ค่ะ 9บวก0ครับคุณครูเฮ้ได้ยินเสียงไพเราะไพเราะได้ยินเสียงเป็นน้องผู้หญิง ตอบมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปคิดคำตอบกันค่ะเด็กๆรอแป๊บนึงนะคะตอนนี้ทุกคนลอกโจทย์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคราวนี้เราจะมาช่วยกันคิดกันนะคะหาวิธีคิดกันนะคะหาผลบวกก็คือมีโจทย์มาให้แล้วทีนี้เราจะมาคิดว่าเราจะใช้เลขอะไรบวกกับเลขอะไรดีนะแล้วมันจะได้เท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะก่อนอื่นเลยค่ะเด็กๆมาทบทวนนี้ก่อนค่ะอ่านว่าอะไรนะคะหออะไรนะหออาหา หอโอลอผล บออัวกอบวกหาผลบวกถูกต้องค่ะข้อ1อ่านว่า2บวก4เท่ากับเท่าไหร่เอ๊ะวิธีคิดคิดยังไงนะคะเมื่อกี้เพื่อนก็บอกคุณครูก็บอกเด็กๆก็รู้เองแล้วด้วยว่าต้องเอาเลขมากไว้ในใจ2บวก4อะไรมากคะ4มากกว่าเอา4ไว้ในใจและชูนิ้วมา2นิ้วแบบนี้ค่ะนับต่อจาก4 4แล้ว5แล้วก็6ลูกต้องนับลงนะคะได้6ค่ะหนูก็เหมือนเดิมค่ะ1 2 3นับมา3ช่องแล้วเขียนเลข6เลยนะคะเยี่ยมมากเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปเลยอ่านข้อ2อะไรนะคะ บวก3ใช่ค่ะ5บวก3เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองเอาเลขที่มากกว่าไว้ในใจเลขที่มากกว่าคือเลข5เอา5ไว้ในใจชูนิ้วมา3นิ้วนี่นะคะชูมาเลยค่ะ3นิ้วนะคะนับต่อจากอะไรคะนับต่อจาก5ลูกต้องพูดว่า5แล้ว6 7 8อีกทีนะคะ5แล้ว6 7 8หักนิ้วลงนะลูกนะไม่ใช่เพิ่มนิ้วขึ้นนะคะหักนิ้วลงเลยนะคะเขียนเลขอะไรนะคะ เขียนเลข8เลยค่ะคนเก่งแบบนี้นะคะโค้งมาอย่างนี้นะคะเลข8นะจ๊ะต่อไปค่ะข้อ3คิดไวมากเลยค่ะ6บวก5เท่ากับเท่าไหร่เอาอะไรไว้ในใจนะคะ เอา6ไว้ในใจเพราะว่า6มากกว่าชูนิ้วมา5นิ้วแบบนี้เลยค่ะ ชูมา5นิ้วเลยนะคะนับต่อจาก6 6แล้ว7หักนิ้วเข้านะคะ8 9 10แล้วก็1111เขียนยังไงนะคะ11มี1เป็นไป1ช่องนะคะ1นำ1นะคะ11ค่ะต่อไปข้อ4อ่าน1บวก8นะคะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยง่ายมากเลยค่ะคุณครูเอา8ไว้ในใจนะคะชูมา1นิ้วค่ะ8แล้ว9เห็นไหมคะคุณครูจะหักลงนะคะคุณครูไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะลูก8แล้วก็9นะคะหักนิ้วลงนะคะเขียนเลข9เข้าไปนี่คือคำตอบใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ5จะลูกอ่านว่า6บวก3นะคะไม่ใช่3บวก6นะลูกนะ6มาก่อนนะคะ6บวก3เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเอา6ไว้ในใจ ชูนิ้วมา3นิ้วเหมือนเดิมค่ะ6แล้ว7 8 9อ้าว ได้คำตอบเหมือนข้อ4เมื่อตะกี้เลยเห็นไหมคะจำนวน9สามารถนำเลขอะไรก็ได้มา ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลขเดิมนะคะเห็นไหมคะจำนวนตัวเลขที่ไม่เหมือนกันก็สามารถบวกกันได้คำตอบเดียวกันก็เป็นได้นะคะต่อไปเรามาดูข้อ6นะคะข้อ6ก็คือ9บวก0ค่ะเท่ากับเท่าไหร่คะเอ๊ะมีหลายคนบอกว่า0ไม่มีค่ะคุณครู0ไม่มีครับคุณครูถ้าคนที่เข้าใจแล้ว9บวก0 0ไม่มีก็ได้คำตอบคือ9เลยนะคะสำหรับคนที่เข้าใจแล้วนะคะแต่สำหรับคนที่ ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะลูกนะ9บวก0หมายความว่า0มันไม่มีเราก็เอา9ไว้ในใจชู0 0มีไหมคะไม่มีเลยก็แสดงว่าได้เท่าไหร่เท่าเดิมได้อะไรเท่าเดิมนะคะได้9เท่าเดิมนะคะเพราะว่า0มันไม่มีก็ได้เท่ากับ9เหมือนเดิมใช่ไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกอย่าลืมมีไม้บรรทัดใช่ไหมคุณครูแจกไม้บรรทัดไปแล้วอันนี้เขาเรียกว่าขีดเส้นคั่นข้อหรือตีเส้นปิดนะคะเพื่อให้งานของเราเรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเก็บไว้ในสมุดนะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจงานให้นะคะเดี๋ยวจะมีการนัดเอามาส่งอีกทีนึงค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะยอดเยี่ยมค่ะ